วันนี้เราจะไปพาดูดอกไม้หน้าผี ซึ่งบานปีละครั้งเท่านั้นในช่วงเดือน Helloween และยังเป็นดอกไม้ที่หาดูได้ยาก ผมเชื่อว่าทุกคนไม่เคยเห็นมาอย่างแน่นอนครับ เราต้องเดินทางไปจังหวัดลพบุรีนะครับที่มีลิงเยอะๆ เพราะต้นไม้ชนิดนี้นะครับมีแค่เขาลูกเดียวในจังหวัดลพบุรีเท่านั้นในโลกครับทุกคนเป็น endemic species วิธีการมองหาต้นไม้ชนิดนี้นะครับเราก็ต้องเดินขึ้นไปบนเขาสักระยะหนึ่งแล้วก็มองตามหินตามหน้าผาหินปูนนะครับก็จะมีดอกไม้ชนิดนี้อาศัยอยู่ และผมไม่ได้เจอแค่ดอกเดียวนะครับเจอเป็นแถบหลายร้อยดอกครับเดี๋ยวผมจะลองเอากล้องซูมเข้าไปให้ทุกคนดูแบบใกล้ๆนี่ครับทุกคนมีลักษณะคล้ายคนเลยนะครับมีแขนมีขา มีตา มีผม และปากก็น่ากลัวมาก นี่คือต้นหยาดวานอนพักบางต้นเนี่ยก็ยังไม่บานนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่พีคที่สุดแล้วครับที่เราจะมาดูดอกไม้ชนิดนี้ได้ ถ้าลองสังเกตดีๆคำว่าวานอนพักเนี่ยแปลว่าหน้าลิงนะครับซึ่งตรงกับเมืองลพบุรีที่มีลิงเยอะมาก แต่ผมดูยังไงก็ไม่เหมือนลิงนะครับเหมือนผีมากกว่า บางต้นนี่ก็อยู่ต่ำมาก และมีสองดอกติดกันด้วยนะครับเรียกได้ว่าทั้งเขาลูกนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ชนิดนี้นะครับเดินไปตรงไหนก็เจอ แต่คงจะไม่มีต้นไหนอลังการไปเท่ากับต้นนี้แล้วนะครับเพราะเป็นต้นที่ใหญ่มาก มีดอกรวมกันมากกว่า ห้าสิบ ดอก โดยที่ความพิเศษเนี่ยแต่ละดอกเนี่ยบ่งบอกอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างต้นนี้ก็ดูน่ากลัว ส่วนต้นนี้ก็เหมือนผีหัวขาดนะครับ พอได้มาดูเองกับตานี่มันสวยงามมากนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมมาดูดอกไม้แบบจริงจังครับ ส่วนทุกคนคิดว่าดอกนี้มีลักษณะเหมือนอะไรก็มาบอกได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าเหมือนผีนะครับ เลยขอยกให้เป็นดอกไม้ประจำวัน Helloween